สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการค้นพบวัตถุเส้นประหลาดๆที่เจอกันในดวงจันทร์นะครับ โดยวัตถุนี้เนี่ยมีรูปทรงประหลาดเป็นอย่างมากเลยนะ แล้วมันก็ดูเหมือนสิ่งมีชีวิตได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเป็นเส้นด้ายมันเป็นอะไรบางอย่าง ที่มันดูเหมือนวัตถุที่ไม่ใช่วัตถุทั่วไปที่จะไปอยู่บนดวงจันทร์ได้นะครับผม การค้นพบนี้เนี่ยได้เกิดขึ้นนะ หลังจากที่ยาน Perseverance นะครับผมที่เป็นยานของ NASA เนี่ยได้ไปสำรวจดาวอังคารนะ มันก็ได้ลงจอดในดาวอังคารเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเองเนี่ยมันก็สำรวจมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายานยานนี้เนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการเก็บภาพต่างๆในดาวอังคารเนี่ยส่งกลับมาที่โลกนั่นเอง ก็มีการส่งภาพมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แต่ทีนี้เองนะครับมันส่งภาพไปส่งภาพมา ก็ปรากฏว่าภาพบางภาพเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดปกติอยู่ โดยข้อมูลนี้ได้ถูกเปิดเผยมาในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ เป็นการเปิดเผยภาพที่ตัวของ Perseverance Rover เนี่ยได้ส่งกลับมานะ แล้วก็มีคนไปสังเกตได้ว่าไอ้รูปนี้อ่ะมันมีวัตถุประหลาดอะไรอยู่ มันดูเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไม่เข้าพวกเลยนะครับ ไอ้วัตถุอันนี้อ่ะทุกคนลองดูดิถูกป่ะ มันดูเหมือนก้อนขยุ่มขยุ่มเส้นด้าย หรือมันจะเป็นสิ่งมีชีวิต มันจะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญของยานลำนี้หรือเปล่า แล้วก็ถือได้ว่าเป็นการพบครั้งสำคัญของมวลมนุษย์เลยด้วยซ้ำไป เหล่าชาวเน็ตอ่ะก็ออกมาบอกกันใหญ่เลยว่าเนี่ยต้องเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวอย่างแน่นอนเลยนะครับ มีข้อสังเกตถูกตั้งขึ้นมา ร้อยแปดพัน อย่างเลย แต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามมาแล้วนะครับจากทาง NASA เลยอะว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ตอบออกมาเนี่ยเราก็เหวอกันใหญ่เลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้วัตถุที่เราเห็นอยู่ที่มันเป็นขยุ่มขยุ่มเส้นด้ายอะไรนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่วัตถุตามธรรมชาติของดาวอังคารเลยนะครับ และถ้าจะถามว่าในมุมมองของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารเนี่ยนี่เป็นสิ่งของจากเอเลี่ยนหรือเปล่าก็คงจะใช่นะ เพราะว่าเจ้าขยุมขยุมเส้นด้ายนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มาจากโลกมนุษย์นะครับ มันเป็นสิ่งที่มาจากยานตัวของยานเนี้ยเลยอ่ะ ยาน Perseverance Rover เนี่ยมันมากับยานด้วยเลย โดยมันคือเศษขยะจากการลงจอดของยานลำนี้เมื่อหนึ่งปีก่อน แค่มันถูกถ่ายติดมาเท่านั้นเอง จะให้ specific ไปกว่านั้นเนี่ยมันคือชิ้นส่วนของชิ้นส่วนที่เรียกกันว่า thermal blanket นะครับ ก็เป็นเหมือนที่ที่เอาไว้ควบคุมอุณหภูมิอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมตรงนี้เองมันก็เหมือนหลุดกระจายออกมาเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูในรูปเต็มๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแบบเออว่ะถ้าดูเร็วๆว่ะดูไกลๆอ่ะรูปใหญ่ๆของมันเนี่ยมองไปมองมามันก็มีความคล้ายกับแบบเป็นกลุ่มหนอนเป็นซากหนอนอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่เรื่องของไอเศษขยะที่ออกมาจาก thermal blanket ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันกระจายไปก็ดูจะมีหลายทฤษฎีออกมามากๆเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองอ่ะมันก็มีหินที่ถ่ายออกมาแล้วมันดูจะแบบเรืองแสงมีเศษอะไรติดอยู่ถูกปะทาง NASA เองเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะเป็น thermal blanket ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่กลายเป็นว่าถ้ามาลองคำนวณดูแล้วอ่ะมันก็ยากมากๆเลยนะที่ไอชิ้นส่วนพวกนี้มันจะกระเด็นมาไกลถึงขนาดนี้ได้ มันก็ยังมีปริศนาหลายๆอย่างอะซ่อนอยู่จริงๆ ถึงแม้ว่าไอ้ตรงสปาเกตตี้ไอ้ตรงไอ้ที่เป็นเส้นด้ายตรงนั้นน่ะมันอะ อาจจะชัดเจนเลยว่าโอเค ตรงนั้นน่าจะเป็นชิ้นส่วนจากการลงจอดของไอตัวของ Perseverance Rover เนี่ยแหละ แต่นอกจากนี้เองอ่ะก็ยังมีอีกหลาย ๆ จุดที่ดูจะเป็นปริศนาที่ NASA เองก็ยังไม่สามารถตอบแบบเคลียร์ๆออกมาได้นะครับ หรือว่าตอบมาในบางอย่างเนี่ยก็ฟังดูแบบอาจจะไม่มีคำตอบที่ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในดาวอังคารเองอ่ะพูดกันตรงๆว่าก็ยังมีปริศนาอีกมากมายให้มนุษย์รอได้ค้นพบรอได้สำรวจรอได้ค้นหาอยู่นะครับ ยังไงคงต้องรอดูกันว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมก็คงมาพูดกับเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับข่าวอัปเดตเกี่ยวกับอวกาศกันบ้าง คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกดี แล้วก็เราเองก็คงไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ ทุกคนชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ